วันนี้นะคะก็มาแคมปิ้ง วิวก็สวยๆ บางทีนะคนเราเนี่ยมีลูกนะ ชอบด่าลูกให้คนอื่น ฟัง จำไว้นะลูกน่ะ มันคือสมบัติของเรา ไอ้ลูกที่ดีมันก็มีไอ้ลูกที่ไม่ดีมันก็มีไอ้ลูกที่ดูข่าวไอ้ที่ลูกที่ว่าโอ๊ยด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่มันก็มี ไอ้ลูกที่ดีมันก็มีค่ะแต่ลูกเราเนี่ยดี ลูกเราบอกแม่ ถ้าอยู่ไหนไม่สบายกลับมาอยู่บ้านเรานะ หนูดูแลแม่ได้ทั้งสองคนเลยลูกหลานบ้านฉันถ้าดี ไม่เคยเรียกว่าจะมาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยเรียกว่าจะมาตีพ่อตีแม่ด่าพ่อด่าแม่ นะ สิ บรรยากาศดีดีค่ะ จงจำไว้นะคะ อย่าด่าลูกตัวเองให้คนอื่นเขาฟังลูกเราอะคือลูกเรา เราต้องดูลูกเรานะ ไม่รู้นะคนอื่นเขายังบอกว่าโอ๊ยลูกฉันนะไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ไม่แต่ลูกกูดี เข้าใจป่ะ ไอ้ลูกไม่ดีมันก็มีต้องแยกแยะ ไอ้ลูกดีก็มีหลานดีก็มีมันต้องแยกแยะ ไม่ใช่เอามาปนกันหมด บอกแม่ให้สมบัติไปโอ้ยลูกไล่แม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่อันนั้นมันคือ คนไม่ดีไงไอ้คนที่เขาดีมันก็มีไง ไอ้คนที่ดีอ่ะ มันก็มีเอาไปรวมกันนะคะ ลูกเราคือลูกเรารักลูกเราให้มาก ฉันน่ะรักลูกฉันมากนะ หัวใจเลยล่ะจะบอกให้ หัวใจ เราอยู่ออสเตรเลียลูกอยู่ไทยโทรมาหาทุกวัน โทรมาหาทุกวัน รักแม่ทุกวันจะเป็นยังไงก็ต้องรักแม่ทุกวัน นั่นแหละลูก อย่าเอาไปปนกันว่าอุ้ยลูกไม่ดีลูกไม่ดีลูกไม่ดีนี่มีเรือนะคะเห็นไหม เรือ เป็นพ่อเป็นแม่นะคะปากนะมันศักดิ์สิทธิ์ ปากพ่อปากแม่มันศักดิ์สิทธิ์นะ ให้พรลูกเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมีความเจริญไม่เจ็บไม่ไข้ จะบอกให้ ลูกเหมือนกัน ดูแลพ่อแม่ นะรักกันพี่น้อง มึงไม่ต้องไปทำ9 วัด 10 วัดหรอกบุญอะ ทำกับพ่อกับแม่มึงเนี่ยได้ดีที่สุด จำไว้นะ คนไหนที่ไม่ชอบใจคลิปนี้นะบอกได้เขียนคอมเมนต์มาได้นะ จงคิดว่าลูกคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันมึงมีลูก5 คนบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยความคิดคนเราไม่เหมือนกันแต่ลูกฉันน่ะดี รักลูกมากๆนะ คนไหนไม่บางคนมาไม่เลี้ยงพ่อแม่พ่อแม่แก่แล้วให้อยู่ตามลำพังอันนั้นมันคือคนอื่น คนที่เขาดีมีรักพ่อรักแม่มี ไม่ใช่ว่าเอาไปปนเปกันหมดเนาะ พ่อแม่ปากศักดิ์สิทธินะคะปากศักดิ์สิทธิ์เอาไว้คุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ